สวัสดีครับวันนี้เรามาพบกับ อีกหนึ่งชิ้นงานนะครับที่เป็นชิ้นที่น่าสนใจของ eMpower นะครับเราอยู่ที่ปากน้ำสมุทรปราการนะครับอยู่ที่ Mai modern Hotel ครับไปดูข้างในจะมี 2 ชิ้นงานที่อยากนำเสนอครับหนึ่งก็คือเป็นรางประตูบานเลื่อน3รางครับซึ่งสามารถเก็บราง บานเลื่อนประตูบานเลื่อน3รางนะครับเราสามารถที่จะมีพื้นที่ในการเข้าออกเนี่ย2ใน3ส่วนนะครับและอีกชิ้นงานหนึ่งก็คือบานเลื่อนเข้ามุมไร้เสานะครับเราจะไปดูกันว่าชิ้นงาน2ชิ้นงานนี้เด่นยังไงดียังไงนะครับเดี๋ยวเข้าไปดูด้วยกันครับเชิญครับ เราอยู่ที่ Mai modern Hotel ที่ปากน้ำสมุทรปราการนะครับเป็นอีกชิ้นงานหนึ่งของ eMpower ที่มีความภูมิใจจะนำเสนอครับซึ่งโครงการนี้เป็นโครงการที่ ต้องบอกว่าแทบจะ 90% เนี่ย eMpower สรรสร้างขึ้นมานะครับมีประกอบด้วยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกระจกอลูมิเนียมนะครับประตูบานเลื่อนหน้าต่างทั้งแทบจะทั้งหมดเลยสินค้าเด่นๆเนี่ยเยอะมากแต่วันนี้เราจะมานำเสนอเพียงแค่ตัวแรกได้แก่ประตูบานเลื่อนนะครับ3ส่วน3ชิ้นซึ่งตัวนี้อาจจะทำให้พื้นที่ในการเข้าออกเนี่ยมีพื้นที่ที่สเปซที่กว้างขึ้น นะครับ2ใน3เพราะว่ามันจะเก็บ3ส่วนมาให้เหลืออยู่ที่ส่วนเดียว นะครับทำให้พื้นที่ในการเข้าออกเนี่ยมีพื้นที่ถึง2ใน3แต่ถ้าเป็นบานทั่วไปนะครับบานทั่วไปจะเป็นแบบบานคู่ถูกไหมครับบานคู่เนี่ย 50% เป็นพื้นที่ปิดอีก 50% เนี่ยจะเป็นพื้นที่ในการทางเข้าออกซึ่งเหมาะสมแตกต่างกันส่วนที่2ครับส่วนที่2เนี่ย เป็นประตูหรือว่าบานเนี่ย บานเข้ามุมซึ่งจะไม่มีเสา นะครับตัวนี้เหมาะสำหรับการกั้นห้องโดยที่ไม่จำเป็นต้องมีเสานะครับ สวยงามเหมาะในการกั้นห้องนะครับสำหรับทำห้องสัมมนาเล็กๆนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าที่นี่เหมาะยังไงบานเลื่อน3รางนะครับเป็นบานเลื่อน3รางเนี่ยจะถูกดีไซน์มาให้ในการมีพื้นที่ในการเปิดประตูนะครับเปิดประตูนะครับไว้สำหรับดีไซน์สำหรับในบ้าน ข้อเด่นนะครับจะมีรางที่ นะครับรางเนี่ยจะเตี้ยมากนะครับรางตรงนี้นะครับ นี่ส่วนนี้จะเป็นรางที่เตี้ยสามารถเข้าออกโดยที่ไม่สะดุดเลยนะ และที่สำคัญตัวประตูเนี่ยบานเลื่อน3รางเนี่ยนะครับเราจะมี3ชิ้นด้วยกันซึ่งนั่นหมายความว่าเวลาเราเปิดเก็บนะครับ เปิดเก็บนะ เปิดเก็บนะครับเราจะมี3ชิ้นด้วยกันแสดงว่าพื้นที่เป็นสเปซตรงนี้นะครับจะมีพื้นที่2ใน3นะครับส่วน1ส่วนเนี่ยจะเป็นส่วนที่เป็นเก็บกระจกของเรานะ เหมาะในการดีไซน์ ให้เป็น Open Space นะครับตัวนี้ เห็นไหมครับ จะเป็น multi-lock นะครับ ล็อกนิรภัย 2 จุดหรือ 3 จุดแล้วแต่การออกแบบ ซึ่งจะแข็งแรงทนทานนะครับ เอาละส่วนนี้นะครับ เป็นชิ้นงานหนึ่งที่น่าสนใจมากเหมาะสำหรับการดีไซน์ ติดตั้งในภายใน เพื่อเชื่อมต่อระหว่างภายในกับภายนอก โดยเฉพาะ terrace แบบนี้ครับเห็นไหมฮะซึ่งจะเป็นพื้นที่ Open Space นะครับ และพื้นที่ภายใน ให้เราเห็นว่า เมื่อไหร่ที่ต้องการความเป็นส่วนตัว สามารถดีไซน์ตัวนี้ได้ เมื่อไหร่ต้องการที่จะเปิด นะครับนำอากาศภายนอกเข้ามานะครับ สามารถที่จะ open ออกมาได้เลย ตัวนี้เหมาะมากนะครับสำหรับ บ้านที่ต้องการพื้นที่กว้างๆพื้นที่ที่มีอากาศ flow เข้ามาภายในแล้วก็ flow ไปข้างนอกได้ด้วยนะครับเอาละนี่คือหนึ่งชิ้นงานที่เป็นชิ้นงานของ eMpower ที่ ภูมิใจนำเสนอนะครับของ Mai modern Hotel ที่ปากน้ำนะครับสมุทรปราการ บานเลื่อนเข้ามุมเป็นแบบนี้ครับ ถูกดีไซน์มาไว้สำหรับการกั้นห้อง นะครับ ห้องที่ต้องการความเป็นส่วนตัวด้วย และขณะเดียวกันเราต้องการให้พื้นที่ตรงนี้นะครับ เป็นพื้นที่โล่ง นะครับ อย่างห้องนี้นะครับออกแบบไว้เป็นห้องประชุมสัมมนาเล็กๆสำหรับคนที่มีประมาณ4-5ท่านนะครับ เข้ามาประชุมในห้องนี้ แล้วบางครั้งเนี่ยเราต้องการพื้นที่นี้ให้เป็นพื้นที่ที่มี Open Space นะครับ มีอากาศเข้าถ่ายเทได้สะดวกเอาละมาดูอย่างนี้ครับ ตัวนี้ถูกดีไซน์เป็นแบบ3รางนะครับ ตัวนี้ดีไซน์เป็นแบบ3รางเหมือนกัน เห็นไหมครับ3รางเหมือนกัน แต่ด้วยพื้นที่ของตัวนี้นะครับ พื้นที่เล็กเราเลยใส่กระจกไปแค่2บาน นะ ตัวนี้ครับดีนะฮะลองดูนะครับ เราเปิดนี่ปิดนะครับ เข้าล็อกเรียบร้อย ไม่มีเสา นะครับ ตัวนี้นะครับน้ำหนัก นะครับ ตัวเนี้ยตัวกระจกเนี่ยนะครับ ตัวอลูมิเนียมเนี่ยทำหน้าที่เหมือนเสาเลย ทำหน้าที่เหมือนเสานะครับ รับแรงได้ด้วย ทำหน้าที่คล้ายๆเสา เราสามารถที่จะเปิดเข้าออก เหมาะสำหรับบ้านที่ต้องการพื้นที่ หรือบ้านที่มีพื้นที่ไม่ใหญ่มาก แล้วต้องการดีไซน์ให้มันมีความรู้สึกว่าโปร่งโล่งสบาย นี่คืออีกหนึ่งชิ้นงานนะครับ วันนี้ eMpower เนี่ยอยากจะบอกพวกเราว่า ถ้าหากต้องการ พื้นที่ ดีไซน์พื้นที่ในการดูแลบ้านหรือต้องการดีไซน์บ้านให้มีพื้นที่กว้าง โดยที่เรามีพื้นที่เท่าเดิมนะ แต่ดีไซน์ให้มันกว้างขึ้น โดยใช้ นวัตกรรมของ eMpower ครับ ไม่ว่าจะเป็นประตูสามรางนะครับ หรือเป็น บานเลื่อน เข้ามุมไร้เสา นะฮะวันนี้ถ้าหากท่านสนใจนะครับให้ eMpower เข้าไปดีไซน์ออกแบบแล้วก็ติดตั้ง ให้กับบ้านของท่าน ยินดีนะครับ ติดต่อเราเข้ามา eMpower ยินดีเข้าไปให้คำปรึกษานะครับ ตรวจสอบพื้นที่แนะนำฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับสำรวจฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายครับยังไงเดี๋ยวเจอกันนะครับ ใครสนใจติดต่อมาที่ eMpower
Pan 5. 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 Pan 5.